สวัสดีค่ะกับสวัสดีท่านผู้ชมแฟนช่องทุกๆท่านที่เข้ามารับชมรับฟังค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องแพรพารวย มื้อนี้นะคะทั้งช่องเฮาจะพามาตามนะคะ สูตรหวยลาวหวยฮานอยเด็ดๆนะคะ ของเซียนประโคนชัยในงวดวันจันทร์ที่ 27 กุมภาพันธ์ 2566 นี้นะคะ ก่อนอื่นผู้ใดเข้ามาแล้วฝากกดไลค์กดแชร์ ที่สำคัญกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ เพื่อที่จะบ่ได้พลาดคลิปใหม่ๆที่ทั้งช่องได้นำเสนอนะคะ เลขเซียนประโคนเฮานะคะก็จะมาให้เบิ่งงวดที่ผ่านมาก่อนนะคะ สำหรับเลขเซียนนะคะ ที่เข้าตรงๆนะคะสำหรับเลขจับคู่นะคะท่านผู้ชม คือเลขที่เพิ่นเน้นให้มักหลายกว่าหมู่ตัวนี้นะคะ คือเลข 4884 ตัวนี้นะคะ มาตั้งแต่น้อยแรกเลยนะคะ คือน้อยเฉพาะกิจนะคะ ก็เข้าจังๆนะคะ แล้วก็สำหรับสายวิ่งสายรูดนะคะก็มาถึงน้อยพิเศษนะคะ แล้วก็น้อย VIP นะคะ แล้วก็สำหรับลาวพัฒนาเนาะค่ะท่านผู้ชม เลขของเซียนเฮานะคะ เข้า สายวิ่งสายรูดคือเก่าเนาะค่ะเฉียดฉิวไปแต้มเดียวสำหรับเลขจับคู่เนาะค่ะที่เซียนเน้นให้เนาะค่ะคือ04ตัวนี้เนาะค่ะเลขก็มาออก14เนาะค่ะ เฉียดคักเฉียดแน่เนาะค่ะเลขลาวพัฒนาเซียนเฮาเนาะค่ะ สำหรับงวดวันจันทร์นี้นะคะ เฮาก็มาตามลุ้นแนวทางกับเซียนใหม่นะคะ ว่าเลขเซียนประโคนเฮาจะแตกไปจนฮอดลาวพัฒนาลาว VIP บ่เนาะค่ะสำหรับงวดวันจันทร์นี้จะได้เป็นตัวเลขแนวทางตัวใดแบบใด นั่น ก็เชิญ FC แฟนช่องเฮาไปติดตามรับชมรับฟัง จากปากของเซียน ให้เซียน confirm ให้ พร้อมๆกันได้เลยค่ะ สวัสดีค่ะเซียน
ครับสวัสดีครับ
ค่ะยินดีต้อนรับสู่ช่องแพรพารวยเนาะค่ะมื้อนี้เฮามีนัดหมายกันเนาะค่ะลงสูตรหวยรายวันให้ FC แฟนช่องเฮาได้พิจารณากันคือเก่าเนาะค่ะเซียน
ครับ
ค่ะงวดนี้จะเป็นงวดวันจันทร์ที่ 27 นะคะ ก็ เริ่มต้นที่เลขวิ่งเลขแลนกันเลยนะคะ
ครับ เอาเลขวิ่งมีสี่มีห้ามีหก
มี 4 มี 5 มี 6
ครับ
ค่ะ
จับคู่
ค่ะ
41
41 ค่ะ
42
42 ค่ะ
49
49 ค่ะ
50
50ค่ะ
54
แล้วก็54
57
แล้วก็57
58
58
59
59ค่ะ
แล้วก็336
36ค่ะ
ครับ
9ชุด9หางนะคะ
9ชุด
ค่ะ
ครับ
แล้วก็เลข3ตัวเนาะค่ะ
3ตัวก็มี659
6 5 9ค่ะ
657
6 5 7ค่ะ
ครับครบถ้วน
ค่ะ3ตัว2ชุด2หางเนาะค่ะเซียน สำหรับ
ครับ
งวดวันจันทร์นี้นะคะเดี๋ยวหนูขอทวนตัวเลขของเซียนก่อนนะคะเดี๋ยวค่อยเน้นให้ FC แฟนช่องเฮานะคะ สำหรับเลข2ตัวนะคะ9ชุด9หางนะคะมี41 42 49 50เนาะค่ะ แล้วก็มี54 57 58 59แล้วก็36ถูกต้องไหมคะ
ถูกต้องครับ
ค่ะแล้วก็เลข3ตัวนะคะมี2ชุด2หางนะคะคือ659กับ657ครบถ้วนไหมคะ
ครับครบถ้วนครับ
ค่ะ ที่นี่ก็เน้นให้ FC เฮาเนี่ยค่ะว่า มักตัวใดหลายแน่ในงวดนี้ค่ะ
ครับสำหรับผู้เน้นก็มี49
เน้นไปที่49ค่ะ
59
แล้วก็59ค่ะ
57
แล้วก็57ค่ะ
36
36ค่ะ
ครับ เน้น4ชุด
ค่ะ4ชุด4หางนะคะ เลข3ตัวเลยค่ะเน้นซ้ำกัน
ซ้ำกันครับ
3ตัวมี2ชุด2หางเนาะค่ะกะ เซียนก็จัดให้หน่อยๆเน้นๆแล้วนะคะสำหรับงวดวันจันทร์นี้นะคะเซียน ค่ะสำหรับคลิปนี้ก็ ขอขอบพระคุณแนวทางดีๆที่เซียนมาแบ่งปันให้ช่องแพรพารวยค่ะอวยพรให้ FC แฟนช่องเฮานะคะเซียนขอให้เลขแตกรัวๆคือเก่าค่ะ
สำหรับหวยลาวฮานอยวันจันทร์ก็ขอ ที่ทุกท่าน จงมีโชคมีชัยกันทุกผู้ทุกคนเด้อ
ค่ะสาธุค่ะ
ขอให้หวย เขา ปังๆ
ค่ะ
เฮงๆรวยๆขอให้แก้ผ้ารวยก็ ให้ได้เงินได้ทองได้หลาย
สาธุค่ะเซียนขอขอบพระคุณแนวทางดีๆที่เซียนมาแบ่งปันให้ช่องแพรพารวยค่ะสวัสดีค่ะ
วัด
ขายของให้แพร พารวยได้เงินล้านบ่
ค่ะท่านผู้ชม นี่คือตัวเลขทั้งเบิดทั้งมวลนะคะ ของเซียนประโคนชัย ในงวดวันจันทร์ที่27นี้นะคะ สูตรนี้เป็นสูตรร่วมเล่นได้ทุกลาวทุกฮานอยในสูตรเดียวกันนะคะ ที่เซียนจัดให้กันหน่อยๆเน้นๆคือเก่านะคะ มีเก้าชุดเก้าหางนะคะสำหรับเลขงวดนี้นะคะ มี41 42 49 50 54 57 58 59 แล้วก็36นะคะเซียนประโคนเฮาเนาะคะก็เน้นให้4ชุด4หางเนาะคะคือ49 57 59 แล้วก็36เนาะค่ะ สำหรับเลข3ตัวเนาะค่ะเซียนก็เน้นให้2ชุด2หางเนาะค่ะคือ659กับ657นะคะ ตัวเลขทั้งเบิดทั้งมวล ของเซียนเฮาเนาะค่ะก็จัดให้มาหน่อยๆเน้นๆแล้วนะคะ ผู้ใดที่มักที่ชอบตัวเลขกับเซียนก็หยิบไปพิจารณาไปลงทุนได้เลยนะคะ ผู้ใดบ่มักบ่ชอบก็ผ่าน สุดท้ายนะคะทางช่องก็ขออวยพรให้ FC เฮาเนาะค่ะที่ได้เสี่ยงโชคเสี่ยงลาภนะคะก็ขอให้มีโชคมีชัยโชคโชคมั่นๆกันสุผู้สุคนค่ะ สวัสดีค่ะ